สวัสดีครับ ผมหม่อมหลวงชาญโชติ ชมพูนุท เป็นประธานมูลนิธิศูนย์บูรณาการพัฒนามนุษย์ มูลนิธิศูนย์บูรณาการพัฒนามนุษย์ได้ก่อตั้งมาเมื่อปี 2559 วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ สร้าง จิตสำนึกของคน ช่วยยกระดับคนให้คนมีคุณค่า เข้าใจและศึกษาตัวเอง เพื่อให้รู้จริงๆว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะฮะมีทรัพย์สมบัติที่มหาศาลอยู่ภายใน ผมเองได้ทำรายการนะฮะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนออกทางสถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนา WBTV วัดยานนาวา รายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธ เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา หลังจากออกรายการแล้วก็สามารถที่จะขึ้น YouTube นะฮะสามารถที่จะติดตามชมได้ เราทำรายการมาทั้งหมด 8 ปีติดต่อกันนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชม คงจะมีโอกาสได้รับชมนะครับรายการเปลี่ยนเป็นเปลี่ยน ถือว่าเป็นรายการที่ เป็นเสวนานะครับ เพื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของคนไทยในสังคมไทย วันนี้ผมกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็คิดว่าคงจะได้มีโอกาสได้ เข้าไปเยี่ยมชมดูรายการเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนนะครับ สวัสดีครับ